แม่นหยังนี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพุดะ เด้อ พุดะ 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 อื้อแม่นเฮ็ดหยังนี่พี่น้อง จกยางอยู่ดีๆพี่น้องเอ้ยพุดะพุดะพุดะแม่ ดอกมักใหญ่ๆเลยพี่น้อง อุ้ย นี่สามดอกนะจ๊ะ นี่อีกหนึ่งยุมนี่เห็ดอะไรนี่อื้อหือมันเห็ดละงบบ่พี่น้อง อื้อพี่น้องพี่น้องพี่น้อง อุ้ย มานี่ดอกนึงดอกนึง อื้อ มาพี่น้อง พี่น้อง อื้ออื้อพี่น้อง เปิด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 พี่ โอ้ คือมาได้ว่ามื้อนี้วะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ด โอ้โห เฮ็ดอิหยังอันนี้ อื้อ โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้องพี่น้องพี่น้อง พุ่นน่ะ อื้อหือ เป็นแผ่นเลยเด้อจ้าเด้อ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ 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 อื้ออ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยหมานหมานมื้อนี้หมานหมาน อืม อื้อ โชคดีพี่น้องโชคดีอุ้ยอ่อนซ้อนเด้พุ่นน่ะ เก็บกันเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่น พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พี่น้องพี่น้องเป็นแผ่นเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อุ้ยอ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ได้เวลาเก็บบาทนี่ นี่จ้าหลังที่เก็บแล้ว ผลงานที่ได้ก็คือหมู่เดียวพี่น้อง กองจูนพูนพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยอ่อนซ้อน พูดอ่ะ แต่ดอกงามๆ